สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ค่ะโดยภาคีเครือข่ายผู้บริโภคในกิจการวิทยุและโทรทัศน์ภาคใต้หรือว่า Power Gen Team ได้มีการจัดเวทีค่ะเสริมทักษะผู้บริโภคในพื้นที่ภาคใต้ให้รู้เท่าทันสื่อนะคะ โดยที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะภาคีเครือข่ายผู้บริโภคในกิจการวิทยุและโทรทัศน์ภาคใต้ Power Gen Team ได้มีการจัดสัมมนาเสริมสร้างทักษะเรียนรู้เท่าทันสื่อเพื่อสานพลังเครือข่ายเยาวชนผู้บริโภคภาคใต้ภายใต้โครงการส่งเสริมเครือข่ายผู้บริโภคสื่อวิทยุโทรทัศน์ภาคใต้สู่การเป็น Active Consumer ค่ะโดยได้รับเกียรติจากดร.ธนากรศรีสุขใสผู้ปฏิบัติงานประจำกรรมการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ค่ะเป็นประธานในการเปิดงานโดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้กว่า100คน ทั้งนี้ทางกสทช.นะคะระบุว่ามีแผนควบคุมดูแลทั้งเรื่องของมาตรการทั้งเชิงรุกและก็เชิงรับค่ะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการดูแลสื่อและก็การคุ้มครองผู้บริโภคให้มากที่สุดสำหรับมาตรการในเชิงรุกนะคะได้มีการคุ้มครองให้ผู้บริโภคได้รับสื่ออย่างเหมาะสมผ่านกลไกกำกับดูแลค่ะที่มีมาตรฐานและก็มีประสิทธิภาพรวมถึงการเฝ้าระวังและส่งเสริมให้มีการติดตามตรวจสอบการทำงานของสื่อวิทยุโทรทัศน์เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นส่วนเรื่องของมาตรการเชิงรับนะคะตอนนี้ได้มีการเข้าถึงกลไกรับเรื่องร้องเรียนอย่างสะดวกจากหลากหลายช่องทางค่ะโดยการพิจารณาเรื่องร้องเรียนให้เป็นไปอย่างรวดเร็วเป็นธรรมและโปร่งใสซึ่งประชาชนนะคะผู้รับสื่อสามารถแจ้งเรื่องราวต่างๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในหน่วยงานของกสทช.หรือว่าสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคค่ะเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของดร.ธนากรศรีสุขใสและผู้รับผิดชอบโครงการในครั้งนี้ค่ะ
งานเครือข่าย คุ้มครองผู้บริโภคในกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์นี่ก็เป็นภารกิจหลัก อันหนึ่งที่กสทช.เขาทำมาโดยตลอด เราต้องมีเครือข่ายเพราะว่าการกำกับดูแลหรือการติดตามตรวจสอบสื่อเนี่ย ค่อนข้างเป็นภารกิจที่ยาก และภารกิจคุ้มครองผู้บริโภคก็ถือว่าเป็นภารกิจที่กฎหมายนี่ให้ความสำคัญมากไปดูพรบ องค์กรจัดสรรคลื่นความถี่เนี่ย2551จะเขียนไว้ชัดเลยคือ อนุกรรมการคณะหนึ่งต้องมีก็คือคุ้มครองผู้บริโภคคณะอื่นไม่พูดถึงเลย แปลว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่และก็สำคัญ แล้วกสทช.ก็มาดูแล้วเนี่ยเห็นว่าสื่อเราเนี่ยเยอะมาก นะครับเมื่อก่อนเฉพาะดาวเทียมเนี่ยพันกว่าช่องรายการผลิตเองก็หลายร้อยเคเบิลทีวีผู้ประกอบกิจการเนี่ย 400-500 รายทั่วประเทศ ตอนนี้เจอภาวะเศรษฐกิจไม่ดีหรือ เทคโนโลยี disruption ก็เหลือ200กว่าแต่ก็ยังเยอะอยู่ถามว่าไอ้สื่อเยอะขนาดนี้แล้วเราจะติดตามตรวจสอบยังไงไม่มีทางเลยเราทำไม่ทั่วหรอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราต้องมีเครือข่าย ในภาคประชาสังคมเนี่ย หรือภาค ประชาชนเนี่ยมาช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการที่จะคอยเฝ้าระวังตรวจสอบ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคนกลุ่มนี้ซึ่งเป็นภาคประชาสังคมเนี่ยต้องมาทำงานร่วมกับกสทช.นะครับเราก็พยายามส่งเสริมให้เขามีกิจกรรม นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกิจกรรมที่ต้องทำต่อเนื่องแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ทำงานเพื่อกสทช.หรอกเขาทำงานเพื่อสังคมที่จะได้มีเรื่องราวดีๆข้อมูลข่าวสารดีๆแล้วก็ไม่มีเนื้อหาสื่อที่จะกระทบหรือเป็นโทษ ต่อชุมชนและสังคม
ถามก่อนนะคะ
สื่อในประเทศไทยเนี่ย
แต่ว่าท่านเภสัชกรก็ยังอยู่กับเราอยู่นะคะ
มีค่อนข้างหลากหลายแล้วก็จำนวนมากนะคะ
ในช่วงบ่ายรวมถึงพี่บอลลูนรวมถึง
ในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานร่วมกับทั้ง
ทางกสทช.ก็ยังอยู่กับเราซึ่ง
ผู้บริโภคด้วยแล้วก็ตัวสื่อเองด้วย
ท่านใดนะที่มีคำถามนะคะสามารถเขียนมาฝากวิกกี้ก็ได้หรือว่าเดี๋ยวเราหลังจากทานข้าวในช่วงบ่ายนะคะ
สื่อเนี่ยเข้าร่วมอบรมกับเราตลอด แล้วก็ เราทำในทั้งระดับส่วนกลางและส่วนภูมิภาคส่วนหนึ่งเนี่ย ก็บอกเสมอว่าเขาเข้าใจ
เรายังแบ่งกลุ่มเป็น2 กลุ่มเก็บคำถามไว้ได้เลยค่ะแล้วเราก็จะมาถามกันในช่วงบ่ายนะคะแต่ช่วงนี้เราต้องเอาใช้เวลานิดนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสถานการณ์มันจะเช้าแล้วทุกท่านก็จะกลับบ้านกันสายนะคะ
ประเด็นเรื่องของจรรยาบรรณประเด็นเรื่องของ การ ออกอากาศ ข้อมูลต่างๆที่จะส่งผลกระทบต่อผู้คนนะคะเขาค่อนข้างเข้าใจแต่ว่าประเด็นสำคัญคือเขาก็ใช้
ณโอกาสนี้
สิ่งที่บอกว่าตอนนี้การแข่งขันมันสูงเขาต้องการความอยู่รอดเขาต้องรับโฆษณาเข้ามา
พอดีดร ขอคุยกับนอกของที่ระลึกก่อนอ่ะงั้นพี่ให้โอกาสเชิญนะแต่พี่ขอไปรอบบ่ายนะคะให้โอกาสน้องทาง
เพราะฉะนั้นโฆษณาที่เขาจะขายได้เนี่ยจะเป็นโฆษณาอาหารเสริม ก่อนที่ภาครัฐจะเข้ามาปราบปรามอย่างจริงจังเนี่ยโฆษณาอาหารเสริมอาหารลดความอ้วน
นักเราอยากฟังเยาวชนว่ามีคำถามอะไรบ้างเนาะเราอยากฟังทางเยาวชนนิดนึงระหว่างรอท่านดรรมิดานะคะ
พวก อาหารที่ไม่ใช่ยาต่างๆเนี่ยมันก็มีจำนวนเยอะมากสื่อก็
ปิดท้ายครับ
بسم الله الرحمن الرحيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมชื่อนายมุฮัมมัดนาบีมามะเป็นตัวแทนจากกลุ่มนักเรียนน้อยของโรงเรียนดารุสสลามครับ
บอกว่าเขาต้องพ่ายแพ้ในเรื่องของเรื่องเงินทุนแล้วก็ดำเนินการสิ่งเหล่านี้เข้ามา ก็แน่นอนว่า มันก็ขัดแย้งกับความที่
คือ ผมก็มีคำถามอยากถามนานแล้วแหละครับ
ใช้หลักของจรรยาบรรณสื่อ หลายๆครั้งของกสทช.ที่ควบคุมเรื่องนี้นะคะท่านพีรพงษ์มานกิจเนี่ยท่านพูดเสมอเลยว่า
เรียน น้องอย. น้อยนะครับนะว่า ในการโฆษณาเนี่ย
สื่อเนี่ย นอกจากจะเป็นคนเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วเนี่ยเขาต้องเป็น
เขาจะบอกว่าผู้ใดประสงค์จะโฆษณาทางสื่อต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่กำกับว่าสื่อไหนนะครับนะให้ประชาชนรู้
มากกว่านั้นก็คือว่าเขาต้องมีความรับผิดชอบ ที่ เหนือกว่าคนปกติเพราะว่าเขาเป็นช่องทางในการสื่อสาร
พอโฆษณาเสร็จ ทำไมถึงได้เรียกว่าโฆษณาอันไหนบอกข้อมูลข่าวสาร
เป็นจุด
ถ้าพบหวังประโยชน์ทางการค้าเขาก็ถือเป็นการโฆษณาทันที
ตั้งหลักสำคัญที่จะนำไปสู่ความเชื่อแล้วก็การรับรู้ของผู้คนเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีความรับผิดชอบที่สูงกว่า
ทีนี้อย. กำหนดไว้ว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ย
คือสื่อเนี่ยเรียกร้องเรื่องเสรีภาพ
ถ้าเป็นยา ถ้าเป็นอาหาร
ในขณะเดียวกันความรับผิดชอบเขาก็ต้องเวทในเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบและเสรีภาพเนี่ยต้องเวทแล้วมาด้วยกันเขาถึงจะสามารถทำหน้าที่สื่อได้
เครื่องมือแพทย์ วัตถุอันตรายพวกนี้ ต้องขออนุญาตก่อนโฆษณา วัตถุออกฤทธิ์